ดูซิว่าจะได้ EP เท่าไหร่ เห็นไหมครับได้ EP โอ้โห 30,000 คือแบบ เยอะแบบเยอะมากๆ สวัสดีครับ ผมช่อง Takoyaki Channel คลิปนี้ผมจะมานำเสนอที่เก็บเลเวลใหม่ของ Royal Guard ตอนที่เลเวล 129 นะครับ เลเวล 129 เนี่ยเราสามารถมา dungeon นี้ได้ครับ นั่นก็คือ dungeon กิลนากา แต่ว่าที่นี่นะครับ เราจะต้องแลกกับการที่เราจะต้องกด buff ให้ครบ เพราะว่า monster ที่นี่เนี่ยมันไม่ได้โหดนะครับ แต่ว่ามันต้องการฮิตที่สูงมาก แล้วก็เลือดเยอะมากๆ มอนที่นี่นะครับจะมีหลักๆอยู่ 2 ตัว ตัวแรกเลยก็คือ Killer Mantis ตัวนี้เนี่ยเลือด180,000ฟังไม่ผิดนะครับ เลือด180,000เลยนะ เยอะมากๆ แต่ว่าต้องการฮิตน้อย อันนี้ฮิตเราตีโดนอยู่แล้วแค่ 397 แต่ว่ามอนอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ชื่อว่า Angra Mantis เนี่ย เลือดไม่เยอะนะครับ เลือดแค่ 91,000 แต่ว่าต้องการฮิตถึง 499 499 เนี่ยบอกได้เลยว่ามันเยอะมากๆสำหรับ Royal Guard เพราะเราอัพ DEX ได้อย่างมากก็แค่ 100 เนี่ย แล้วฮิตเราตอนนี้เนี่ยครับ มีอยู่ที่ 431 นะครับ 431 เนี่ย เราต้องการอีกตั้งแต่ว่า 68 เราต้องการฮิตอีก 68 เราจะหาได้จากไหนก็คือเราก็ต้องกด buff เอาครับ เพราะฉะนั้นการที่จะมาที่นี่ได้เนี่ย เราจะต้อง buff มาเยอะพอสมควร เพราะงั้นเราจะต้องลงทุน การที่จะมีฮิตที่ 499 เนี่ยสำหรับ Royal Guard เนี่ยก็เป็นไปได้ครับ แต่ก่อนอื่นเราจะขอมาแนะนำของสวมใส่ก่อนนะครับ ของที่ผมใส่เนี่ยก็คืออย่างแรกคือหมวกเลเวิร์ดนะครับ เอาไว้ดูดเลือดดูด SP แล้วก็แว่น Hawkeye อันนี้ยิ่งสำคัญกับดันนี้มากๆเขาต้องการฮิตที่สูงมากๆ แว่นนี้ได้ฮิต10นะครับ อย่างที่ 3 ก็คือปากดูดเลือด ปากดูดเลือดในการที่เราจะไม่ต้องปั๊มบ่อยๆนะครับไปการประหยัดปั๊มไปได้ แล้วก็เสื้อมังกรดูด SP เหมือนเดิม แล้วก็เป็นเสื้อลายเอาไว้กันขัดลายตอน overban นะครับ แล้วก็ หอก บวก10ขึ้นไปนะ หอกอิมบวก10ขึ้นไปใส่การ์ด White Knight ดันอื่นเนี่ยผมอาจจะแนะนำว่าใส่อะไรก็ได้ แต่ดันนี้ผมบอกเลยว่าต้องใส่ White Knight ถ้าไม่ใส่เนี่ยบอกเลยว่า น่าจะตีไม่ตายภายใน 1 ครั้งถึง 2 ครั้งนะครับ แล้วก็ orb ต้องโหดหน่อย แล้วก็โล่ อันนี้โล่เหมือนเดิม เหมือนตอนที่คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำคลิปตีด้วงนะ เราก็ใส่โล่กันแมลงเหมือนเดิมนะ อันนี้ไม่แพง แล้วก็มัฟเดวิลลิง อันนี้มอนที่นี่ตีไม่ได้แรงมากนะ ไม่ต้องถึงกับเดวิลลิงก็ได้ แต่ขอให้มันเป็นมัฟมังกร เพื่อจะได้ประหยัดสตอนะครับ แล้วก็รองเท้า อันนี้รองเท้า gadget ถูกๆเหมือนเดิมครับ รองเท้าคู่ละ 1M Fighting 7 นะครับ ได้ฮิต5แล้วก็ Runaway นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่มีผลเสียอะไรกับเรา เราแค่ต้องการฮิตเฉยๆ แล้วก็ตีแรงขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ประดับบาโกะ อันนี้จำเป็นต้องใส่บาโกะก่อนนะครับ เพราะว่าเรายังใส่แหวน EP ไม่ได้ เพราะว่าขนาดใส่ขนาดนี้แล้วเนี่ย ยังตีแทบจะไม่ตายเลยครับ เราต้องการฮิตที่สูงมากๆมอนที่นี่ แล้วก็หมวกผมใส่หมวกไปดู SP นะครับ แล้วก็คอสฟ้าเหมือนทุกอย่าง ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยของสวมใส่เนี่ยเหมือนตอนที่ผม ตีด้วงเลย แต่ว่าที่พิเศษ กว่าดันด้วงเนี่ยก็คือเราต้องกด buff ที่เยอะ ด้วงเนี่ย มันไม่ต้องใช้ buff อะไรมากมายใช่ไหมครับใช้แค่ยาฮิตแล้วตอนเวลผมตอนนี้เนี่ยผมว่าผมไม่ต้องกดยาฮิตแล้วแต่ที่นี่เนี่ยเราต้องการฮิตที่ 499 ใช่ไหมครับเพราะว่าในตอนนี้เรา 431 มาดูกันว่าเราจะกดยังไงให้ได้ 499 ยาแรกที่ทุกคนต้องใช้ก็คือ Power Boost Power Booster อันนี้ผมใช้ของฟรีไปก่อนนะเพราะถ้าของฟรีเราหมดเนี่ย Power Booster เนี่ยมันจะขวดละ 250,000 นะครับเพราะเนี่ยเราก็กดไปเลยดูนะครับ 1 ขวดเนี่ยได้ละ 461 อันนี้เราลงทุนละ 250,000 นะครับ ต่อไปก็คือ ยา Almighty Almighty นี่ก็ 250,000 เหมือนกันนะครับเราจะได้ All 10 แล้วก็ Attack เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับแต่ว่าหลักๆเราจะเอา Dex 10นี่แหละครับเมื่อเรากดไป อะไรนี้มันได้ลักด้วยมันก็จะเลยบวกเกิน 10 นะครับมันก็กลายเป็น 474 พอ 474 แล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องเอาอีกเนี่ยก็คือ AB นะครับ เนี่ยมันก็จะได้เป็น 289 แล้วครับ โอเคแล้วก็ยาสุดท้ายก็คือยาตัวนี้ ยาพิเศษเหมือนเดิมนะครับยาเพิ่มฮิต10นะ เห็นไหมครับ499 เป๊ะเลยเป๊ะๆเลยนะสามารถตีโดนแน่นอน 100% แลกกับการที่เราต้องกดปั๊บเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมูลค่าประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงเนี่ยต้องเสียประมาณ 500,000 อ่ะ2ยาตัวซา2ตัวนี้ก็ 500,000 ละแล้วก็ต้องมีพีทคอย AB เอาพีทเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ยาตัวนี้ยาตัวนี้ไม่ค่อยแพงนะเพราะขวดละ 30,000 นะ แค่นี้เราก็สามารถพร้อมที่จะลุยที่นี่ละมางั้นเราไปลุยกันเลยเอาแต่อย่าลืมนะครับผมลืมบอกว่าค่าเข้าของดันนี้เนี่ย ใช้เงิน 100,000 เซนนี่ในการเข้า1ครั้งเพราะว่าในการที่จะมาที่นี่นะบอกเลยว่าเราต้องลงทุนสูงมากๆเพื่อที่จะได้ EXP ที่เพิ่มมากขึ้น นะครับแต่เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะให้ดูบทสรุปว่าที่นี่กับดันด้วงเนี่ย EXP ต่างกันแค่ไหนเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวคราวนี้เราจะไปลอง ลงไปลุยกันก่อนนะครับไปเราไปลุยกันเลย โอเคแล้วก็เข้ามาอยู่ในดันกันแล้วนะครับ เราก็ buff AB ก่อนเอาพีทมาฝากไว้กับตี้แบบนี้นะครับเพื่อไอพีทจะได้อยู่รอดปลอดภัยนะครับแล้วก็ buff โล่เรียบร้อยนะอันนี้ผม buff ไว้แล้ว แล้วก็ลืมบอกเมื่อกี้นะครับเรามีการเคลือบไฟด้วยเพื่อที่จะได้ ตีพวกแมลงพวกนี้แรงขึ้นนะครับ ไปเราไปลองลุยกันเลย ดูซิว่าจะได้ EP เท่าไหร่ เห็นไหมครับได้ EP โอ้โห 30,000 คือแบบ เยอะแบบเยอะมากๆแต่ว่าไอ้แมนติสเนี่ยมันจะต้อง2ทีนะ2ทีถึงจะตายแต่ว่าแองกี้เนี่ยจะทีเดียวตัวแองกี้ตัวสีแดงเนี่ย ตัวแองกี้เนี่ยสีแดงตัวเดียว ที่สามารถ โอเวอร์แบนได้ทีเดียวนะ แต่ว่าที่เนี่ยก็จะแลกกับการที่คนจะเยอะเยอะสักนิดนึงนะแบบเยอะเยอะเลยแหละ เห็นไหมครับเนี่ยตัวแดงได้ EXP 12,000 ไอตัวสีม่วงเนี่ย killer เนี่ยจะได้ประมาณ เท่าไหร่ครับดูนะครับ ได้ 30,000 โอ้โหเยอะจริง แต่ก็แลกกับการที่แบบ จะโดน ranger แจมพอสมควรนะเพราะที่นี่มอนเยอะคนเยอะมอนเยอะมอนก็เยอะคนก็เยอะเนี่ยโดนแจมไปไหนแม่ นี่เจอเป็นดงเจอเป็นดงจัดซะหน่อยคอยดูนะ เรืออากาศเราไม่โกยอยู่แล้วดูดเลือดทันเห็นไหมตัวสีแดงเนี่ยตายหมดเลยแต่ไอตัวเนี้ยจะต้อง2ที แต่ว่าแลกกับที่ได้ EXP เยอะกว่าตัวสีแดงอีกครับเพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องเก็บทั้งหมด นี่เห็นไหมเราลากมาเยอะเลย อย่าแจมเราไม่ทันไม่ทันอะไร เห็นไหมครับเพราะที่นี่เลขตัวเลขกับการได้ EXP เนี่ยโอ้โหดูสวยหรูมาก ตัวละ 30,000 แต่ว่ามอนเนี่ยมันก็ หาไม่ค่อยเจอนะเพราะว่าคนมอนก็เยอะจริงๆแล้วแต่คนก็เยอะ แล้วคนเนี่ยเป็น ranger ด้วยนะ Royal Guard ทุกคนเนี่ยบอกได้เลยว่า ไม่ค่อยชอบ ranger เท่าไหร่เพราะโดนแจมง่ายเพราะ Royal Guard เนี่ยลากเก่งก็จริงนะ แต่ก่อนจะได้โอแบนเนี่ยจะโดนแจมซะก่อนนี่ไงพูดไม่ทันกับคำโดนซะละ นะเพราะเนี่ยที่นี่ก็ประมาณนี้ครับได้ EXP ประมาณนี้ โอเคเป็นไงบ้างครับ guild dungeon นากาชั้น2เนี่ย ที่นี่เนี่ยได้ EXP ที่ดูเลขสวยหรูมากเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าก็แลกกับการที่จะต้องกด buff เห็น buff ทางขวาผมไหมครับ โอ้โหเรียงเป็นหน้าแถวขนาดนี้เลยนะถ้าเป็นตัวผมเองปกติแล้วเนี่ยผมไม่กดขนาดนี้นะนี่ผมเพื่อคุณผู้ชมเลยนะเนี่ยนะครับ เพื่อจะได้ลองให้ดูว่าเราก็สามารถไปได้นะครับแต่ว่า EXP ที่ได้เนี่ยต่อ1ชั่วโมงเนี่ย มันคุ้มกับการที่จะกด buff ขนาดนี้หรือเปล่า รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยค่าเสียหายอาการ1ชั่ว ไม่ใช่1ชั่วโมงนะครับครึ่งชั่วโมงเนี่ยกับ1กัมเนี่ย1 EXP เนี่ยเราต้องเสียประมาณ 500,000 นะครับแน่ๆ buff 2อันแล้วก็ต้องมีพีทกับ Royal Guard ที่เข้าไปเนี่ยต้องเสียคนละ 200,000 เพราะเนี่ย Royal Guard ต้องห้ามตายแล้วก็ห้ามหลุดเลยไม่งั้นก็จะเสียเพิ่มนะครึ่งชั่วโมงเนี่ย ตกตีง่ายอ่ะเพราะเราต้องเสีย 700,000 เพราะในการเก็บเลเวลเนี่ยเราจะต้องลงทุนที่เยอะพอสมควรเลยกับการที่เราจะเข้าไปเลเวลในดันที่นี่นะครับ แล้ว EXP ที่ได้เนี่ยคุ้มค่าไหมไปเดี๋ยวผมจะ มีของแถมให้ตอนท้ายคลิปนะครับลองดูกันนะครับว่าด้วงกับที่ dungeon นากาชั้น2เนี่ย EXP ต่างกันไหมจะได้ดูว่าเราคุ้มค่าที่จะกด buff ขนาดนี้ไปเวลหรือเปล่านะครับไปดูกันเลย
A few moments later.
A few moments later.
โอเค เห็นไหมครับว่า ด้วงเนี่ยได้ EXP 5% Guild Dungeon นากาเนี่ยได้ EXP 6.5% ได้ EXP มากกว่าด้วงเนี่ยประมาณ 20-25% นะครับ แลกการที่เราต้อง กด buff เยอะพอสมควรเลยในการที่เราต้องลงทุนในการที่เราจะไปเวลที่นั่นนะครับ สำหรับผมเนี่ยสำหรับผมเลือกด้วงนะครับ เพราะว่าสามารถเวลได้ชิวๆ buff ไฟไปแค่อันเดียวเนี่ยก็สามารถเวลได้เรื่อยๆเลยถึงจะได้ EXP น้อยกว่าเนี่ยแต่มันสบายนะครับ แล้ว 6.5% ที่ได้เนี่ยบอกได้เลยว่ามันไม่เสถียรนะ เพราะว่ามันแล้วแต่ว่า 5 นาทีนั้นเนี่ยจะโดน ranger jam มากน้อยแค่ไหนนะ แต่ด้วงเนี่ยมันมีทั้ง 3 แนว บอกได้เลยว่าไม่มีใครแจมกันนะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเจอคนเขาก็ย้ายแนวกัน แล้วก็อยู่กับคนละแนว หรืออย่างมากก็แนวละ 2 คน 3 คนนะ สามารถเวลได้ชิวๆมากกว่า แต่ที่นั่นเนี่ยบอกเลยว่าโหอย่างกับสงครามเลยนะลากมาเนี่ย กำลังจะกด skill เนี่ย มี ranger มา Arrow Storm แป๊บเดียวเนี่ยหายเกลี้ยงเลยไม่ทันได้กด skill เลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมมองว่า เรา Royal Guard เนี่ยเหมาะที่จะไปด้วงมากกว่านะครับ แล้วผมจะทำคลิปนี้ออกมาทำไมเนี่ย ก็งงตัวเองเหมือนกันนะ แต่แค่อยากให้ทุกคนรู้เฉยว่า Royal Guard ก็ไปได้ แต่คำเตือนก็คือไม่ไปดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปคอนเทนต์แบบนี้ต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ